อันนี้มันติดเทอร์โบเนอะ อันแดงนี่ติดเทอร์โบ อันนี้จะ 1,400 ติดเทอร์โบ 1,400 ส่วนอันนี้เป็นธรรมดา นี่ 1,200
เนี่ย ไอ้อัน ไอ้ซื้อไม้กวาดสลากเนี่ย มาสองอันอะ แล้วมันหายไปไหนบ่ะ
บ่ฮู้อย่างใด
คิงเอาไปแลกเหล้าอะ
โอ้ บ่ฮู้ เออ มันโต้ไปเลย
แล้วมันหายไปไหน คิงผ่ออะ
บ่ฮู้ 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 บ่ฮู้
เหลืออันเดียวอะ สั้นกุดดูดอะ
บ่ฮู้
เนี่ยได้บ่ะ เดี๋ยวให้ไปแจ้งความบ่ะ
เออ ไปเต๊อะ ก็บ่ฮู้อะ
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวให้ไปแจ้งความ
จะไปเป๋นเดือดเป๋นฮ้อนอะหยังกั๋น ไม้สลากอันสองอันน่ะ มันหายไป แจ้งความจะเข้า
เออ
เปิ้นตึงก๋ายขึ้นก๋ายล่องเนี่ย ป้อก๊า มันจึงมา เอาเกิดจ๋ำเนี่ยก่ะ ซื้อเอาอันบ่กี่ตังค์ ไปแจ้งความเป๋นเรื่องเป๋นราวกั๋นหยัง
โอ้ย นั่งรอเนี่ย
เออ
ถ้ามันก๋ายมา ไอ้เอิ้นฮ้อง เออ ซื้อ
ซื้อเอา
ป้อก๊า ป้อก๊า ซื้อไม้กวาดสลากมา เออ มันบ่ได้ยิน เดี๋ยวมันตึงมา เออ มานี่ มานี่ ป้อก๊า ป้อก๊า เฮ้ย ป้อก๊าหูตึงก็บ่ะ ให้ซื้อไม้กวาดสลากอะ
อ๋อ
เออ เอิ้นไปสองสามรอบ บ่ใค่ขายอะ ฮะ
อะหยังครับ
ก็ซื้อไม้กวาดเนี่ย
อ๋อ ได้ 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 เดี๋ยวขอป้อจอดกำ
ลุงชัยไม่ได้ซื้อสลาก
ได้ ได้
อันอะไรป้อก๊า
อะหยังจะเอา
เนี่ย ไม้กวาดสลากเนี่ย
ตุ้มเหรอ
บ่ใจ้ตุ้ม ให้เอาไม้กวาด
อ๋อ
ให้กวาดใบไม้
อ๋อ ไม้กวาด
เออ อันเท่าไหร่
จะเอาไปกิ๋นแมลงนี่กะ
กิ๋นห่าหยัง เปิ้นว่าไปกวาดใบไม้
อ๋อ จะเอาไปกวาดใบไม้ครับ
อันเท่าไหร่
อันนี้ เดี๋ยวผ่อ อันนี้มันติดเทอร์โบเนอะ อันแดงนี่ติดเทอร์โบ อันนี้จะ 1,400 ติดเทอร์โบ 1,400 ส่วนอันนี้เป็นธรรมดา นี่ 1,200 อันนี้เป็นระบบธรรมดา 1,200
1,400 นี่มัน หื้อมันกวาดคนเดียวได้เนาะ
กวาดคนเดียวบ่ได้ป้อ อันนี้มันจะเป็นช่วงโปรโมชั่นตวย มันจะแถมไปในตั๋วเลย รุ่นนี้นะครับ ถ้าป้อเอาไปกวาดใบไม้นะ ถ้ามันไปป้อเอามาคืนเงินผมเลย กวาดขี้เหี้ยขี้ก๋อง ถ้าขี้เหี้ยบ่ไป ป้อเอามาคืนผม คืนเงินหื้อป้อเต็มจ๋ำนวน
แล้วมันหยังมาแปงบ่ล้ำเหลือวะ
มันติดเทอร์โบป้อ เทอร์โบมันก็จะแปง
โอ้ เปิ้นขายอัน 70-80 คิงขายอันละเป๋น 1,400
แม่น แถมอย่างนึ่งหน้าต๋าป้อบ่ปองาม บ่ปอดีอะ มันก็เลยแปง ถ้าหน้าต๋าป้อเหมือนคนอื่น เหมือนจาวบ้านธรรมดา ผมก็จะขายได้อันมอก 70-80 นี่นะ อันนี้ผ่อหน้าต๋าป้อ ผมบ่ถูกแก๊ปอี้ดีกว่า
เออ มาถูกโฉลกอี้เนาะ
ครับ
อันคิงไปเซาะขายคนอื่นเต๊อะ
เออ อันนี้ผมถือเคสฮ้องแล้วต้องซื้อของผมเลย ถ้าบ่ซื้อก็หมายความว่ามันอาจจะมีเรื่อง อย่า ถ้าป้อบ่ซื้อนะ
รวมกั๋นตึงหมดเต้าใด
ป้อจะเอาหยังตุ้มตวยกา
ตุ้มบ่เอา เอาก้ามไม้กวาด
แล้วเอาก้ามไม้กวาด เอาตึงสองอันเลยกา
เออ
อันนึ่งมัน 1,400 อันนึ่งมัน 1,200 แต่ว่าถ้าป้อซื้อเนี่ย ป้อต้องเอาบัตรประชาชนป้อมาตวย ผมจะไปถ่ายสำเนา
เออ
จะส่งหื้อบริษัทเปิ้น อันนี้เป๋นของบริษัทเปิ้น บ่ต้องกั๋ว
อ๋อ ได้
อันนี้นะป้อ ผมจะสาธยายหื้อป้อผ่อ ก๋านทำ ก๋านสาน ก๋านเข้าเนี่ย ป้อต้องใจ๊ต้นบ่าป๊าวประมาณ 40 ต้น ต่อนึ่งด้าม ต่อนึ่งด้าม เพราะว่าต้องเอามามัดรวมกั๋นหมดเลย 40 ต้นป้อ คนงานของผม บริษัทของผมนะครับ ต้องไปล้ม ไปฟันต้นบ่าป๊าวเพื่อจะเอาใบมันมาทำเนี่ยป้อ กว่าจะได้แต่ละด้าม แต่ละอันเนี่ยป้อ มันลำบากครับ
ไม้กวาด
ครับผม
คิงเอาใบต้นมะพร้าวมาเป๋นไม้กวาดกา
อ้าว ป้อ ป้ออย่ามาง่าว อันนี้เปิ้นใจ๊ใบหมดนะครับเน่อ ผม
อันนี้บอกก้านมัน
ก็ถูก
ก็คิงอู้บอกว่าใบ
ถ้าก้านมันต้องเป๋นใหญ่หน้อยป้อ ใหญ่เป๋นก้านใบ มันมีนะ
โอ้ ป้อมาซื้อคิงละ คิงไปเซาะขายตี้อื่นเต๊อะไป
โอ้ มันจะมีเรื่องนะครับป้อ เออ ป้อฮ้องแล้วบ่ซื้อมันก็จะมีเรื่องน้อยๆ
เดี๋ยวให้ไปเอาบัตรประชาชนมาให้คิง
แล้วสตางค์ตวยกาป้อ
เออ ตึงบัตรประชาชน ตึงสตางค์
ป้อฮับประกั๋น ผมฮับประกั๋นป้อ ถ้าป้อซื้อไป ถ้าป้อบ่ได้ใจ๊ ถ้าป้อเอาวางไว้เหียต๋ามนอกกอง ถ้าบ่หายผมบ่เอาสักบาท ไม้กวาดของผมนะครับ กวาด
ศักดิ์สิทธิ์เลย
ถ้ากวาดใบไม้ กวาดขี้เหี้ยบ่ไป ผมก็คืนจ๋ำนวนเงินหื้อเต็มสเต็มเลย เข้าใจ๋ก่อ 1,200 1,200
ถ้าคิงเอาไว้ต๋ามนอกนี่
ครับผม
ถ้ามันหายลอคิงเยียะใด
อ้าว มันก็แล้วแต่ความอะ มันเป๋นความซื่อบื้อ หรือว่าถ้าเป๋นภาษาเมืองก็ฮ้องว่าความง่าว ความง่าวของป้อ ถ้าป้อมาไว้ตังนอกนี่นะ ครับ หรือว่าป้อมีอันเก่าก็ ป้อเอามาตี๋เทิร์นได้ อันเก่าตี้ป้อใจ๊แล้ว ตี้ป้อใจ๊แล้วมันสั้นมันหิ้น ก็แล้วแต่เลย ถ้าป้อมี ป้อเอามาตี๋เทิร์นของผม ป้อแท่งตางหื้อผมแหม 3,000
โอ้ ป้อ
เอา ป้อแท่งตังค์หื้อผม
ห้ามมาซื้อละ เอาอันเก่ามาแท่งคิง
ครับ
จากหาซื้อคิงบ่าเดี่ยว บ่าเดี่ยวเนี่ย
1,200
อันละ 1,200
1,200
แล้วหาเอาอันเก่ามาแท่งนี่คิง
ครับ ป้อแท่ง
คิงคิดนะ 3,000
ครับผม
โอ้ ห้ามมาซื้อละ
เอา
ป้อก๊านี่แหละ
เอา
ห้ามมาซื้อ
ไปอู้ไปเลย ป้อ มานี่ก็ตุ้ม ถ้าป้อเอาใจ๊ของผม ถ้าป้อเอาไปใส่ ถ้าป้อบ่ได้บะม่วงนี่ผมบ่หื้อ ผมเอาหื้อป้อเอาสตางค์มาคืนเลย
ตุ้ม ตุ้มห้าป้อเหียง
เอ้า
เนี่ย เปิ้นใส่ไปเยียน ดักไปเยียน คิงมาใส่มะม่วง
ครับ อันนี้ครับ อันนี้ผมรับประกันเลยป้อ สองแก่นนี้ ถ้าป้อเอาไปใส่ตี้ต้นบะม่วง ถ้าบ่ได้กิ๋นบะม่วง เอามาคืนสตางค์ผม เอา
หาว่าตึงบ่ได้
เอ้า นี่อย่างนะครับ
เอาไปใส่ไปเยียนได้
เปิ้นเอาใส่ไปเยียน คิงมาใส่มะม่วง
ครับ
กำกึ๊ดของคิงน่ะ
เอ้า
ไม้กวาดคิงขายห้าคนเนี่ย
ขายครับ
เออ
ป้อเอาอันเก่ามาแท่งผมเลยป้อ เตรียมสตางค์มาแหม 3,000 พร้อมบัตรประชาชน
อันเก่ามันมีกระด้าม
แค่ด้ามป้อลองแท่งมา 3,200
ป้อ ห้ามมาซื้อคิงแล้ว ซื้อไปตุ๊กไปเนี่ย ขายก็บ่ขาย เดี๋ยวเอาบัตรประชาชน เดี๋ยวเอาสตางค์ โอ้ หาก้าห้ามมาซื้อคิงแล้ว คิงมาซอกขายตี้อื่นเต๊อะ หาไปแล้ว